รถผู้เล่นใหม่สีชมพูติดคดีนะครับหมด38เฮ้ย เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นตำรวจแล้วเนี่ยเร็วๆครับเร็วๆต้องเร่งแล้วเฮ้ยเอ็งแหกคุกเหรออ้าวเอ็งทำแบบนี้ไม่ได้ เหรอ ได้ยินไหมเราสวัสดีครับ โลโลโล พูดแล้วดู ได้ยินไหมเนี่ย <laughs> เอาตายเลย
ตังค์ยิ่งไม่มีอยู่
อะไรอ่ะทำไงอ่ะชุบไหมเนี่ย
รอ3 นาที
รอ3 นาทีด้วย มีเคสขึ้นเนี่ยคุณตำรวจผม mark ไว้ก่อนละกันนะมีคนขโมยปูนอ่ะ ไปด้วยกันไหมเนี่ยหรือไง
ไปดิไปด้วยกันดิ
เออได้ เข้าวอดิ44มีคนขโมยสายไฟ mark แล้ว มี energy คันนี้ เร็วๆคุณตำรวจแม่งวิ่งซีเลยอะ บายบายบาย เออยังวิ่งซีเลยเว้ยไปไว้แหละนึกว่าคนเบา โจรร้ายขโมยสายไฟรับแล้วเปลี่ยน เฮ้ย โจรร้ายสีชมพู เฮ้ยคุณโจรคุณทำอะไรอ่ะ
อ่ะได้แป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง
มีรอด้วย เราต้องรอใช่ไหมเนี่ย ไปไปไปเอาไปไปไป
ไปไปไป
ถือว่าให้ รถเขายังแรงอยู่ดีแล้วนะ โอ้กระตุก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 คู่ ยิงไม่โดนเลย ไกลไปหน่อยปะ ไม่โดน โดน
ตาลอปั๊มทำไมอ่ะตาลอ
ฮะปั๊มเหรอ
ไม่ได้ปั๊มนะ
ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหมซ่อมให้ได้ไหมเห็นเมื่อกี้เห็นเหมือนคนน่ะ
มีโกโปรนะ
เห็นเหรอ ภาพไม่ตรงเหรอ
ไหม
ซ่อมเลยก็ได้ซ่อมเลยได้ยิงใหม่ก็ได้ไม่ซีอยู่แล้วเราชิว
กลับไปยิงเขาเดิม
เน้นไล่ไม่เน้นเคส เน้นไล่ไม่เน้นเคส โอ้ ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงซะด้วย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยอมยอม
ตกกัน
อย่างนี้แม่งเหนือความคาดหมายจริง สวยจัด
เป็นความคาดหมาย
โอเคก็ติดคดีนะครับรถผู้เล่นใหม่สีชมพูติดคดีนะครับหมด38ทราบและเปลี่ยนคู่ชายหญิง เจอ
เจอเจอเจอไปต่อ
เจอครับมุ่งหน้าไปตึกปูน
โอเคครับโอเค
มันไปไหนแล้ววะเนี่ยไม่ใช่ตึกปูนละ โอ้โหวาร์ปชัดอะ วาร์ปอะ ไม่จะยิงคนอะ เว้ยเขาขับให้เราลัดได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปเหินนั้นนะ รู้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวบอกนะเหินนะ เออ ไปปะ
เอาพี่
Hello.
เอา
แล้วกูมาเหินได้ <laughs> นึกว่าเขาไปแล้วนี่ไม่เองไม่บอกเขา แล้วเหินโจรไปเลย ไม่ก็เหินได้เลยนะ เก่งกว่าโจรอีก โอ้สเต็ปไปไหนละไปแล้วปะ
ไปแล้วไปแล้ว
เปิดหัววนเข้าไปแล้วไหนก็นึกว่าแต่เขาจะเหินเนี่ยเขานึกว่าเขาเหลี่ยมเยอะ
ไป
เหินต่อไม่รอแล้ว รถเป็นไรรถผู้เล่นใหม่สีชมพูคู่ชายหญิงติดคดีครับหมวด39นี่
แจ้งใครเนี่ยอยู่เดวอลสองคน
เดี๋ยวไปซ่อมรถก่อนนะมีตรงไหนซ่อมรถได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่รู้เลย
นี่ไงนี่ไงกระดาษกลางตัวซ่อมรถนั่นน่ะ
ตรงไหนอะตรงไหน นี่เหรอคนยืนเนี่ยเหรอ
นี่แอด
อ้าวคนเหรอ แล้วตรงไหนซ่อมรถอ่ะ
นี่ไงตัวข้างหน้านั่นน่ะ
อ๋อไม่ใช่คือ
ต้องขับไปใกล้ๆแล้วพี่
นึกว่าแกเป็น EPB
ต้อง
นี่เหรอนี่เหรอต้องลงเหรอ
ลงรถ
คือไม่เคยซ่อม สวัสดีครับคุณประชาชนสุดน่ารัก เฮ้ยใครไปนอนตายวะน่ะ ให้คุ้นๆจังเลยดูหน่อยสิ เฮ้ย <laughs> เอาแล้วมันโดนกี่นาทีเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ10 นาทีพี่
ไม่คดีอะไรบ้างที่แจ้งมากี่คดี
หลบหนีแล้วก็มีปูนครอบครอง
ไม่หลบหนีเท่าไหร่หลบหนีกี่นาที
น่าจะประมาณ5มั้งพี่
น่าจะประมาณด้วย
น่าจะ
เฮ้ยคุณตำรวจ
เขาไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว
เอาเหรอผมจะไปเปลี่ยนชุดด้วยนะครับ <laughs> ผมไปแล้วกัน ซ่อมบ่อยๆตังค์ยังหมดนะเนี่ย ไอ้เคสเด้งปูน ไป
ไปไปไป
เฮ้ยบนนี้ ตึกนี้เลยตึกแดง
ตึกแดงตึกแดง
ตึกแดงกระดาษ โอ้กว่าจะขึ้นไปได้อีก
โอ้ย
กูก็จะวนแน่บอกเลย ว่าเสียเปรียบ จะเลยด้วย ชนบ่อยหน่อยไม่ได้ขับนาน เฮ้ย เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นตำรวจแล้วเนี่ย
ใครอ่ะใครอ่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
แล้วนะ
เฮ้ยเหินไปไหนอ่ะข้างหน้าเหรอ
ได้
เหินเนี่ยอ๋อ เฮ้ย
ชนให้หน่อยได้ปะ
โอเคได้ได้ได้เอาไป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 
ได้แล้วดึงยาง
ไปหนึ่งยางก็ดีเอาเราให้เขาขึ้นก่อน รถติดว่ะ จับข้างเลยรถ อุ้ยไม่โดนไม่โดน ไปปีงั้นมั้น่ะ เฮ้ยลายอะไรวะโดดนิดหน่อยยิงยิงยิง <laughs> ยิงไม่โดน
ตายครับ
พยายามจะไม่ชนนะ โอ้เขาวับหน่อย หน่อยนึง โดนไหมไม่โดน เฮ้ยเขาอืดเขาอืดเขาอืดยิงเลย เขาอืดเขาอืด พิษ อุ้ยไม่โดน เขาอืดอีกละ พิษสวยๆ โอ้ยชนได้ด้วย <laughs> กูว่าแล้ว
ได้ป่ะตลอ
อะไรนะ
ซ่อมได้เปล่าซ่อมได้เปล่า
ซ่อมได้ซ่อมได้
มีกล่องซ่อมไหม
ซ่อมได้ครับแต่ขอยางคืนนะ
มีกล่องซ่อมไหม
กล่องซ่อม ไม่มีครับไม่มี
อ้าวผมก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็ไม่ต้องซ่อม
ไม่มีมัน
<laughs> มาแล้วไอ้หนุ่มเด็กน้อยนี่นะตักแซะจนได้อะเมื่อกี้นิดเดียวจริงๆอะบอกเลยนิดเดียวซ่อม <laughs> โอ้ยพีทก็ยิงแต่ใส่หลวงรถเขาแล้ว ขับยากขับไปยิงไป
เองยิงไม่แม่นเฉย
ชิปเป่งแล้ว หัวก็จะระเบิดเนี่ยโอ้หัวสั่นหัวสั่นโคตรกำเลย
เอา ร้อน
ไม่ได้ตั้งใจชนนะเว้ยจะแซงซ้ายอ่ะ
เฮ้ยตลอ
เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจชนผมจะแซงซ้ายเมื่อกี้จะแซง หัวจะระเบิดเลยพีทโหหลอดอันนี้มันขึ้นอีกแล้วอ่ะ
หัวระเบิดไม่เป็นไรไล่ได้ไล่ได้
เนี่ยมันสั่นอีกแล้วว่ะ เมื่อกี้จะแซงซ้ายจริง ถ้าไม่แซงซ้ายก็ยิงไม่ได้อยู่ดีอ่ะก็ต้องแซงแนบข้าง ชนไปสองทีอะ
มาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้ว
เนี่ยเขาจะขึ้นนะ เฮีย แหนบแหนบไปเฮ้ย เกือบเกือบเกือบ หัวจะระเบิดก็ไม่ตายเลย เฮ้ยซ้ายแตกหมดแล้วเหรอ
หลังซ้ายผมยิงแตกไปแล้วนะหลังซ้ายอ่ะเหลือ
เหรอเหลือหน้าเด้เหลือแค่ข้างหน้าเด้
ขวา แตกไปแล้วเหลือซ้าย
เหลือแค่ข้างหน้าเด้ ชนอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ น่าจะชนอ่ะข้างหลังอ่ะน่าจะชน
ไม่ได้ชนครับภาพเห็นไม่ชน
โอเคโอเค ต่อต่อต่อไม่มีของซ่อมแล้ว หมดยังอ่ะหมดยัง โอเคครับ ปั๊มนะขออนุญาตปั๊ม
ขออนุญาตบัมแล้ว
คุณโจรหยุดหยุด stop your car เฮ้ย <laughs> มีเฮ้ยเลย stop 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 your car show me your hand show me your hand เอาขอบคุณครับ คุณตำรวจ แล้วรถจะหาย น้ำใส่รถได้ไหม เอ้ยน้ำใส่รถไม่ได้แต่เองต้องอุ้ม หลุดไหมเนี่ยจะหลุดไหมเนี่ยน่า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 ว่าแล้ว สองคำสั่งสองคำสั่งมันต้องใช้คำสั่งเดียวน้อง เองจะล็อกแล้วก็อุ้มไม่ได้ต้องเลือก
ตำรวจกระลอกชนนะครับตำรวจกระลอกชน
<laughs> จนไปกี่ทีอ่ะสองทีปะ
สองทีครับสองที
โอเค
รถ2 นาทีครับรถ2 นาที
ได้ครับได้ได้
ว้าวเลยเนี่ย
เดี๋ยว ขอโดบสักครู่นะครับคุณผู้ร้ายสักครู่เดี๋ยวลดเวลาให้ คุณไปทำคดีอะไรมาครับเนี่ยขอสอบถามก่อนได้ไหมเนี่ย
เอาแล้วใครเขายิงผมเนี่ย
เอาตาม ประเทศเราเลย
<laughs> ใครยิงวะล่ะ
ตามประเทศเราเลย
โอ้ยเราจับผู้ร้ายได้ละ ขอดำเนินไปดำเนินการที่สน.นะครับคุณทำผิดกฎหมายนะ ผมจะต้องเอาคุณให้ถึงที่สุดจำคุก100 ปี <laughs> เฮ้ยผู้ต้องหาเงียบเลย หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
เปล่าครับผมกินข้าวอยู่
อ๋อกินมีกินข้าวด้วย <laughs> ไปคุณตำรวจพร้อมยัง
มีอยู่30,000อ่ะพี่อาร์ตให้มา
ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อย
เฮ้ยตำรวจไม่เคยขออาหารกันเองหรอกไม่ต้องกิน เฮ้ยใครไม่น่าสงสัยวะจับกุมจับกุม เฮ้ย โอเคปล่อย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 แล้วกัน <laughs> ไม่ยืนกลางถนนเนี่ยน่าโดนจับกุมจริงๆเลย เฮ้ยใครเฮ้ยเดี๋ยวดูมัน NPC ใจเย็นดีกว่ามันจะสงสัยทุกคนไม่ได้ นี่ไงนี่ไง จับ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 อีกรอบจับอีกรอบ จับจับเฮ้ย มันชิปยังไงชิปยังไงเฮ้ยมันชิปจียังไงกดอะไรอ่ะ
สิบเฮด
เพชร หยุดหยุดนี่คือการจับกุม เดี๋ยวไม่ ไอ้มันจะจับกูตามทำไมเนี่ย อ่อนแรงอ่อนแรง ชิเพชรชิเพชร นี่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  ใส่กุญแจมือไว้ นี่นี่นี่ หยุดหยุดหยุดคุณยิงเจ้าหน้าที่ครับคุณตำรวจ คุณแบบว่าประพฤติผิดนะคุณต้องโดน <laughs> ขยับไปดูละ คุณโดน <laughs> เฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่มึงทำแบบนี้ไม่ได้ไอ้ตำรวจเลว ไม่ได้ดิน้องชายเองจะไปโต อย่า ไม่พี่จับเองอยู่เองจะ save พี่ไม่ได้เฮ้ยอย่าเดี๋ยวพี่จัดการเองก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มึงเลิกแต่ทีพี่มันจะตกแวบ เดี๋ยวขอลองอันนี้ลอง เวลา ไปพอดี เจล เจล เจลเรียบร้อยเจล โหน้ำมันยังแพงอ่ะโคตรแพงเลยน้ำมันอ่ะใจจะขาดเติมทีอ่ะ เฮ้ยมีการไล่เคสมีการไล่เคสเฮ้ยคุณตำรวจมีการไล่เคสครับคุณตำรวจ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมอยู่หน้าสอนอเนี่ยคุณไปหยุดไปไหนเนี่ย เร็วๆเขาไล่เคสอยู่คุณไปแอบอู้งานอยู่ไหนเนี่ยเร็วๆครับเร็วๆ
อยู่หน้าสนอ
ผมอยู่ข้างสอนอมา เขาไล่เคสกันเนี่ยต้องเร่งแล้ว ไม่ไหวจริงๆนะไปแอบนอนมาที่ไหนเนี่ยคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณจะโดนสั่งนะ
อะไรก็ยังติดคุกอยู่เลย หนูขี้เกีย
สวัสดีครับ
จร้อนหนูก็เลย
คุณประชาชนมีอะไรหรือเปล่า
มีกล่องซ่อมไหมครับ
จากใจให้สักหน่อยก็ได้มีอยู่5 กล่องครับที่จริงหลอกว่าไม่มี
อ้าวโอ้โห
ให้2 กล่องให้2 กล่องเลยแก้ นี่ไงโอเคครับโชคดีโชคดีต่อยจนสักทีได้ไหมเนี่ย
นี่มันเหลืออีกต้อง1 นาทีแล้วพี่เอ๊ะไม่ใช่ดิ5 20 วิอะหนูก็เลยเอาตัวเองออกมาเลยทับเอาตัวเองออกมาเลย
เฮ้ย เอ็งแหกคุกเหรอ
หนูดึงตัวเองออกมาเลย
เอ็งทำแบบนี้ไม่ได้แหกคุก หยุดหยุดเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคต่อไปไม่ทำแบบนี้อีกไม่เจอขโมยรถ เดี๋ยวใครแบบพิรุธ พบพิรุธอะไรไหมแบบว่าทำท่าทำทางแบบ แปลกอะเห็นไหมพิษ เห็นใครไหมเห็นใครไหมเตรียมเลยนะเตรียมจับเลยนะพุ่งชาร์จอะใครแบบทำท่าแปลกๆอะ <laughs> แต่ก็ดีแบบทำท่าแปลกๆ <laughs> เนี่ยเดี๋ยว ถ้ามีคดีนะ เนี่ยคนข้างหน้าเราเนี่ยคนแรกจะได้คดี <laughs> เฮ้ยพิษไปเอาประชาชนไปอยู่ข้างถนนดิบอกเขาว่าระวังอันตรายด้วย คุมตัวเข้าไปดิคุมตัวเข้าไป ไปไปเฮ้ยคุณประชาชนยืนตรงนี้ไม่ได้นะเอาตัวเขาขยับเข้าไปเขาน่าจะมือไปแล้ว ดีมากดีมาก งั้นแหละงั้นแหละสุดยอดสุดยอดนั่นแหละนั่นแหละไปไปไปทำดีทำดี นี่แหละตำรวจที่รักของประชาชน เฮ้ยอย่าไปยิงเขา เดี๋ยว ตำรวจไม่ดีแล้ว
เฮ้ยแอดดอป
ไอ้ดอกอะไรอ่ะประชาชนดิเข้าได้ปะเนี่ยไปดูป่ะไปดูมากเลยมากเลย เราไม่มีพี่ไม่มีอาวุธไปน้องชาย หมัดรุ่นรุ่น
เลือดเหลือ10อะ
หมัดรุ่นรุ่นแบบว่าเราไม่เคยกลัวใครอ่ะ
เลือดเหลือ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.